องจักหน่อยนะครับ แค่ร่องจักหน่อยอย่าให้ร่องมันติดกันเดี๋ยวมันสิบ่แรงนะครับผม เดี๋ยวไดสิบ่แรงนะจะ ทำความสะอาดเรียบร้อยไปแล้ว นะครับ จะน้ำมัน ผมใส่น้ำมันลังนะใส่น้ำมันลัง พวกเนี้ยพวกภายในเนี่ย ปัดฝุ่นเป่าฝุ่นนิดหน่อยนะครับ ก็บ่ได้ว่าเสียเขามันกิบกอบหรอกบ่ให้มันกิบ อ่ามันก็จะจะมีฝุ่นมั่งเพราะว่ามัน ใส่งานมันแล้วเนาะ ล้างให้กิบมันก็บ่ได้ ถ้าบ่เปลี่ยนของใหม่นะครับ ส่วนพวกจระบีนะครับจระบีพวกลูกปืนเนี่ยก็ ท่าได้นะครับแต่จะท่าหลายเดี๋ยวมันสิเละเทะเวลาเขาใช้งานไปโดนๆนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับในคลิปนี้ก็ มาเบิ่งเรื่องเล่าวของไดนะครับไดสตาร์ทนะครับผม ไดสตาร์ทลูกนี้ก็เป็นของ navara นะครับ ก็อาการของมันก็คือ เวลา เฮาสตาร์ทเนี่ย มันก็สิแค่ อ่าดังแตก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 อย่างเดียวนะครับ ไดบ่หมุนนะครับผมคือแบบเงียบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ test ให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้เบิ่งว่ามัน แบบใดนะครับผม อ่า เห็นไหม มันเป็นลักษณะนี้นะครับ บ่หมุนนะครับ เด้งอย่างเดียวทันทีมันนี่ ออกมาแล้วก็ก็ตาปุ๊บแล้วก็หมุนเลยนะครับอันนี้แบบต้องแซ่ไว้นะครับ ถึงจะหมุน เดี๋ยวมาลืมกันครับว่ามันเป็น เพราะสาเหตุอย่างนะครับ มันเป็นอย่างคือเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น navara นะครับ ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ ก็ ที่ผมเบิ่งคร่าวๆกันนะที่เป็น ทานนะครับ ทานอาจสิเบิดนะครับผม ถ้าทานเบิดก็ เดี๋ยวลือเปลี่ยนทานกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวตัดไปตอน ผมลือเลยแล้วกัน นะครับ ครับหลังจากที่ ได้รื้อมาเบิ่งแล้วเนาะ ก็ เบิ่งว่ามันเป็นเพราะหยังเป็นหยังคือบ่หมุนนะครับก็คือถ่านเบิดนะครับผม นี่ครับผมนี่ ถ่านเบิดนะครับผม ส่วน ทุ่นนะครับ ก็ ดำๆประมาณนี้ก็คือ ห้อยมันใหม่อะเนาะถ่านมันบ่ถึงเนาะถ่านบ่กดมันเลยเป็นสภาพแบบนี้นะครับจังหวะที่แบบสตาร์ทเนาะ อ่าจังหวะที่สตาร์ทมันเลยเป็นแบบนี้นะครับ นี่ของใหม่นะครับแล้วก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ไปซื้อมาเรียบร้อยนะครับผม ก็คือ ส่วนอื่นก็บ่มีหยังครับผม พวกนี้ก็ สภาพก็บ่มีหยังครับ ก็คือ เลอะเป็นธรรมดาเนาะรถมันก็ ใช้งานมาหลายปีนะ น้ำบ่เข้านะครับ ก็เบิ่ง รวมๆแล้วก็มีแค่ถ่านเบิดครับผม ถ่านมันเบิดเนาะ ส่วนทุนเท่านั้นก็ยัง บ่มีหยังเสียหาย อันนี้ก็เดี๋ยวขัดให้มัน ไม่ แค่ร่องไม่ นี่ร่องมันจะเป็นสภาพแบบนี้เนาะ ไม่ประมาณนี้นะ อ่า บ่เป็นหยังนะครับ ส่วน พวกนี้ก็ล้าง ด้วยน้ำมันเอาน้ำมันอ่าเบนซินล้าง นะน้ำมันเบนซินล้างนะครับ อันนี้ก็จะได้การมีการเชื่อมถ่านใส่ไหม นะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะแก้การ ทำความสะอาดแล้วก็เชื่อมถ่านใส่ นะครับ ครับ ก็ได้ประกอบได้อ่าเชื่อมใส่เรียบร้อยเนาะ ผมก็ได้เชื่อมใส่เรียบร้อยนี่ถ่านใหม่เปลี่ยนเรียบร้อยเนาะ ก็ข้อสำคัญมันก็ อยู่กับเฮาเชื่อมเนาะนี่ เนี่ยเฮาเชื่อมเนี่ย ต้องเชื่อมให้ดีๆนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ย พวกเนี้ย ต้องเชื่อมให้ดีๆนะครับ อ่า ถ้าเชื่อมบ่ดีบ่แน่นนะครับเดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็ขาดครับเวลามันสตาร์ทเนี่ยมันสิใส่ไฟแห้งกันบ่ล่ะ มันจะเฮ็ดพวกเนี้ยขาด ถ้าเกิดมันหลุดแล้วนะถ้าเกิดมันหลุดแล้วพวกนี้หลุดแล้วนะ ถ้าเกิดมันไปอากกับพวกอ่า พวกเนี่ยสปริงเนี่ยสปริงกดเนี่ย ขาดได้นะ เพราะว่าสวัสดสตาร์ทเท่นึงก็ มัน spark เท่นึงมันก็ไฟมันก็แห้งเนาะ มันสามารถเฮ็ดให้แดงแล้วก็ขาดได้นะครับ แต่เราเชื่อมบ่แน่นเนาะอันนี้ผมก็แค่ อ่ากะ กระดาษทรายนะครับ ขัด แล้วก็แค่ร่องนิดหน่อยนะครับ แค่ร่องนิดหน่อยอย่าให้ร่องมันติดกันเดี๋ยวมันสิบ่แรงนะครับผม เดี๋ยวไดสิบ่แรงนะก็ ทำความสะอาดเรียบร้อยไปแล้ว นะครับ ก็น้ำมัน ผมใส่น้ำมันลังนะใส่น้ำมันลัง พวกเนี้ยพวกภายในเนี่ย ปัดฝุ่นเป่าฝุ่นนิดหน่อยนะครับ ก็บ่ได้ว่าเสียเขามันกิบกอบหรอกบ่ให้มันกิบ อ่ามันก็ย่อมจะมีฝุ่นมั่งเพราะว่ามัน ใส่งานมันแล้วเนาะ ล้างให้กิบมันก็บ่ได้ ถ้าบ่เปลี่ยนของใหม่นะครับ ส่วนพวกจระบีนะครับจระบีพวกลูกปืนเนี่ยก็ ท่าได้นะครับแต่จะท่าหลายเดี๋ยวมันสิเละเทะเวลาเขาใช้งานไปโดนๆนะครับ ก็บ่ได้ว่าสิมันบ่ได้จำเป็นเท่าใดนะครับกับจระบี อ่าเพราะว่าซุมนี้มัน อ่า สตาร์ท แล้วก็ติดแล้วก็หยุดนะครับมันบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ตลอดเนาะ อ่าเวลามันร้อนบ่ได้เฮ็ดงานมันก็สิเยิ้มไปผูกไปถือพวก พวกเนี้ย มันเฮ็ดให้ บ่แห้งเปล่าๆนะครับ ครับผมเดี๋ยวจัดการประกอบ แล้วก็จะเอาไปใส่รถ นะครับ ครับก็ประกอบเรียบร้อยอ่ะ ก่อนจะเอาใส่รถกะเทกันจักหน่อยนะครับผม ว่า มันใช้งานได้ดีป่ะนะครับ อ้าวลองดูเทสสักหน่อย นะครับ อือหือ อือ ปืดปืดเลยครับ แรง เชื่อผม แห้งก็จังของใหม่ ครับผม ก็ในการซ่อมไดเฮากะ รายละเอียดก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ หลักๆก็ การเชื่อมนะครับการเชื่อมเฮานี่แหละเชื่อมพวก พวกถ่าน นะครับพวกถ่านเนี่ยเข้า อุปกรณ์ ของมันนะครับ เราต้องเชื่อมดีๆเชื่อมหนาๆนะครับบ่แม่นพอกไว้นะครับ การเฮาเอาตะกั่ว ลงตะกั่วก็ได้เฮาก็เบิ่งดีๆนะครับ ไฟแห้งแรงหน่อยนะครับผม ถ้าเกิดเฮาอ่อนพอกไว้จังซี่เวลาเฮาสตาร์ทปุ๊บเนี่ย เวลามันอากเนี่ยมันสิแบบดึงไฟกระชากไฟเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ อ่าตะกั่วเนี่ยมันหลุดนะครับเฮาต้อง เชื่อมดีๆแน่นๆเฮาต้องเช็คแล้วเช็คอีกนะครับหลักๆเฮาต้องใส่หัวแรง ที่มันร้อนๆนะครับร้อนๆมันถึงที่ อ่าแน่นนะครับผม กับผมในคลิปนี้ก็ผมก็ อ่าจะจบไว้ประมาณซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบสลดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคผ่านแล้วนะครับก็เหลือแต่ประกอบสลดแล้วใส่ประกอบสลดก็บ่มีปัญหาหยังหรอกครับเพราะว่าเราตรวจสอบเฮาล้างเฮาหยังเฮ็ดเบิดเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนใส่รถผมคือสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ อ่าสิไปเร็วๆเลยนะครับผมการซ่อมใดก็ประมาณนี้ครับผมก็ ในคลิปนี้ถึกใจจั่งใดก็กดยกโป้นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับผมในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ